โอ้โหนะครับขาวจนพูนเลยครับ โบเข้าให้ครับ ไปแล้วครับโดนนะครับพี่น้อง
จะเอ๋นี่นะครับ เจ้าตัวเล็กนี่นะฮะเมื่อวาน ไปดูหมายที่กลางป่าครับ เจอ ผมเลี้ยวรถลงไปจากถนนแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ่อ ในกลางป่าประมาณ100 เมตรนะครับมันวิ่งตามไปครับเห็นวิ่งตามไปก็เลยเอาขึ้นรถมาครับน่าสงสารจ่อยหมดเลย ไม่รู้ใครเอาไปทิ้งนะ2 ตัว สงสารมากเลยเอาขึ้นรถมาด้วยเอามาเลี้ยง นอนอยู่บ้านในคืนหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ <laughs> ดูนี่ <laughs> เป็นไง เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงไว้นะครับเดี๋ยวจะได้เอาออกหมายดูดินอน ตักเฉย <laughs> น่ารักมากครับ เดี๋ยวตั้งชื่อให้มัน2 ตัวนี่ ช่วยตั้งชื่อให้มันหน่อยครับ <laughs> ตอนนี้ก็เช้าๆนะเดี๋ยวจะไปยิงปลานะครับเดี๋ยวเอาข้าวให้หมากินก่อนแล้วก็ออกไป กิน นะ ไอตัวนี้มันชอบกัดเขา วานนี้ข้าวให้มันกินทีนึงแล้วตัวนี้มันชอบกัดอย่า เดี๋ยวต้องแยกนั่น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 มันนั่น เดี๋ยวต้องแยกดูดิ อย่าไปง่ำกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเดี๋ยวจะออกไม้เขานี่อยู่บ้านเด้อมึง2 ตัว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมายิงปลาที่สูงเนินนะครับ หมายนี้ก็อยู่ข้างทางติดถนนมิตรภาพเลยนะ ก็มีพี่น้องบอกว่าปลามันลอยนะครับวันนี้ก็มาลองดูครับมาถึงนี่ก็6 โมงนะฮะมาแต่เช้าเลยแต่ว่าแดดออกแต่เช้าเปรี้ยงเลยครับ ก็มาลุ้นดูด้วยกันนะครับว่าจะมีปลาลอยหรือเปล่า หรือจะยิงหรือเปล่าวันนี้ก็เอาปืนศูนย์มานะครับปืนศูนย์บวกกระบอกเดิมนะครับ ก็ใส่แว่นตาทรงสปอร์ตเลนออโต้นะฮะจัดไปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ โอ้โหจระเข้ลอยอยู่น้ำนะพี่น้อง จระเข้ใหญ่ <laughs> ไอ้เหี้ย ตัวเงินตัวทอง มีปลาลอยอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่า ตัวไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวดูนั่งดูไปเรื่อยๆก่อนนะเผื่อมีตัวโต คัดไซส์เอา ตอนนี้เห็นปลาลอยอยู่ 2-3 ตัวนะ เท่าที่นั่งดูนี่ปลาไม่ลอยนะพี่น้อง เห็นแต่ปลานิลน้อยลอย2 นิ้ว 3 นิ้วนี่ หายไปละสายมาหายละ เดี๋ยว นั่งดูสักพักเดี๋ยวย้ายหมายดีกว่าครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ จะกลับแล้ว กำลังเดินไปรถมองดู ต้นนี้ มีรอยคนขึ้น ไปได้เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน เพราะวิวมันมองได้ไกลกว่าตรงที่เราขึ้นเมื่อกี้นี่ มีลุ้นกว่ากันเยอะ นี่ มันต้องมานั่งตรงนี้สิ ถึงจะเห็นปลา เมื่อกี้นั่งอยู่นู่น บ่เห็นครับบ่เห็น เอา โอเค ได้นั่งทำเลดีๆแล้วครับพี่น้อง พอได้เห็นระยะวิวไกลๆหน่อย ลองดูครับ เมื่อเช้ามาเราไม่รู้หมายก็ไปขึ้นอยู่ต้นนั้น เรามองไม่เห็นตรงนี้ ไปขึ้นอยู่ต้นนั้นมันมองเห็นแค่เวิร์กนี้นิดเดียว ซึ่งปลามันลอยอยู่ตรงกลางฝั่งนี้นะ พอจะกลับบ้านเนี่ยเดินมาเห็นนี่แหละเชือกฟางเขามัดห้อยไว้นี่ เอา ก็เลย ขึ้นมาดูมันนั่งได้นะครับ ปลาลอยมานู่นแล้วครับ ก็พอมีปลาลอยอยู่ครับเดี๋ยวให้เขาขึ้นน้ำเขาใส่มองนั่นนะครับ นู่นไกลๆนู่น น้ำมันสะเทือนนะ ปลาหายหมดเลยปลาเริ่มลอยมาทางนี้แล้วครับ ขาวๆนวลๆ โดนครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกมาแล้วครับ โดนครับน้อง ปลานะตัวมันก็ไม่ใหญ่นะปลาทอดนะ ไซส์ปลาทอดนะครับ เสียง รถจะดังหน่อยนะติดถนนมิตรภาพเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันคลังอะไรสักอย่างนี่แหละตรงสูงเนินนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย ดูปลากันนะครับ <laughs> ปลาทอดนะฮะ นี่ครับ นี่ปลา จัดไปหนึ่งแต้มปลาคุณยาย ถ้า ฝนตกปลานอกนี่น่าจะเยอะนะปลานิล ดูแล้วแต่ตัวมันก็ไม่ใหญ่ เนื้อมีตัวใหญ่ตัวน้อย ปะปนกันไปนั่นแหละพี่น้อง เราเลือกคัดไซส์เอา แต่ก็มีปลาให้ยิงอยู่เรื่อยๆนะครับใครที่อยากมาลองยิงดูก็มาได้นะ หมายจะอยู่ข้างทางนะอยู่ข้างปั๊มคลังอะไรสักอย่างนี่นะเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อปั๊มไว้ใต้แล้วกัน เพราะว่าผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูแผนที่ก่อนแล้วก็จะเขียนชื่อปั๊มไว้ให้แล้ว ใครจะมาก็ search หาดูปั๊มตรงนี้แล้วกันที่อยู่สูงเนินนะติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ นี่ครับปลาเล็กปลาน้อยเยอะมาก ขึ้นเป็นฝูงดำๆเต็มเลย เงา ตัวมันไม่ใหญ่ปลาตัวเล็ก เห็นดำๆเงาๆอยู่ใต้ มันก็ไม่ลอยสูงด้วยนะ ตัวใหญ่ป่ะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย มันจะโดนนะ มันปลาวิ่งย้อนครับ โดนอยู่ครับ ปลาวิ่งย้อนพี่น้อง เอาไปพันมันแล้วมั้ง มาขึ้นมา โอ้ตัวนี้ไซส์งามอยู่ ตัวนี้ก็พอได้ทอดอยู่นะฮะ นี่นะครับ ปลานิลนะพี่น้อง แจ๋ว จัดไปครับ2 แต้ม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย ต้นนี้นี่ทำเลได้สุดยอดมากนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้แล้วก็ยื่นมา อยู่กลางน้ำนะครับ ยื่นออกมาจากฝั่งก็ประมาณสัก10 เมตรนะฮะจากฝั่งนู่น มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วปลามันจะลอยอยู่ตรงกลาง ปลามันจะลอย ตอนเช้าๆนะ ตอนนี้ก็หายไปแล้วครับตอนนี้เวลา กี่โมงแล้ว 8:20 น.นะครับตอนนี้ 8:20 น.ฟ้าเริ่มหายแล้วครับ ก็วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมายิงเพราะว่าผมจะเข้าเมืองไปทำธุระนะฮะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะเข้าเมืองแล้วก็เลยตื่นแต่เช้าหน่อยแล้วก็วิ่งมาเส้นทางนี้ แล้วก็มายิงทำคลิปจักแป๊บนึงพอได้มา ดูว่ามันมีปลาลอยหรือเปล่ามันมีสภาพหมายเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ หลังจากนี้ก็สัก9 โมงนะครับอีกสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวผมเข้าไปในเมือง ก็มีปลาใหญ่ก็มีอยู่นะนู่นขึ้นอยู่กลางๆไกลๆนู่นระยะประมาณสัก40-50 เมตร มองเห็นตัวยาวๆยาวเกินคืบนะครับน่าจะมีไซส์โลนะ มีเยอะอยู่นะปลา สำหรับใครที่อยากมายิงก็ลองมาได้นะครับมา ก็ไม่เหงานะฮะก็มีปลาให้ยิงอยู่นะฮะก็พอได้ป่นอยู่นะพี่น้องแต่ก็ฝาก เรื่องความสะอาดด้วยนะครับถ้ามาก็รักษาความสะอาดด้วยเพราะว่ามันติดปั๊มเขา ถ้ามาทิ้งขยะขวดนงขวดน้ำกล่องข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้ามายิงเอานะฮะวันหน้าก็จะอดแดกกันนะครับ ไปไหนก็เหมือนกันพี่น้องหมายไหนอ่ะเข้าไปก็ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงนะถ้าเข้าไปสวนเขานะครับระวังอย่าไปขึ้นต้นไม้เขา ต้นไหนที่มันไม่เป็นตาขึ้นก็ไม่ต้องไปขึ้นนะฮะอย่างอ่างเก็บน้ำลำสำลายนะครับอ่างลำสำลายผมลงคลิปไว้นะครับแล้วก็มีพี่น้องไปยิงกันครับมากันมาเป็นลำรถเห็นเขาว่านะลุงแกบอกมากันเป็นลำรถเลยไปขึ้นต้นมะพร้าวเขาไป เหยียบจาวมะพร้าวอะไรเขาหักอย่างเงี้ยเขาก็ด่าหัวเอานะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็ไม่ได้หวงไม้กันนะครับมาผมก็ บอกหมายหมดนะครับว่าหมายอยู่ตรงไหนอะไรยังไงวันนี้ก็มาสำรวจดูหมายสูงเนิน ติดถนนมิตรภาพนะครับหลังผมนี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันคลังอะไรสักอย่างนี่แล้วผมจะเขียนชื่อไว้ข้างล่างแล้วก็ search หาในแผนที่เอาเองนะครับ เดี๋ยวนั่งดูอีกสักหน่อยครับชั่วโมงนึงเดี๋ยวไปทำธุระต่อครับจัดไปพี่น้อง ตัวใหญ่ไหม ขาวๆมัน ไม่โดน อู้อะไรเว้ย น่ารักตัวนิดนึง เออ ไม่สน ไม่เห็นผม ตัวสีสวยมากเลยนึก ไหมสำหรับใครที่อยากได้แว่นก็โทรสั่งได้นะครับ 0884597467 โทรเลย ราคา300 บาทนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางจะมีเพิ่ม20 บาท จัดไปครับเอกไดวิ่ง confirm แก้ว โอ้โหนะครับขาวจนพูนเลยครับ โบเข้าให้ครับ ไปแล้วครับโดนนะครับพี่น้อง สายวิ่งไปแล้วครับ สายวิ่งไปนู่นแล้วครับ โดนนะครับพี่น้อง ตัวนี้ขึ้นสูงหน่อยนะ เห็นเป็นตัวเป็นตนก็ยิงโดนอยู่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะไปทำธุระละ คือเบาวิวล่ะ เอายังไม่หลุดครับยังไม่หลุด ยังดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าโดนตรงไหน หน่อย คือติดเอียงวะ อย่าติดถวะ อ๋อ โอ้โมเมนปลาหลุดไปแล้วบ่ <laughs> ปลาหลุดไปจริงๆด้วย ว้าหามึงเอ้ย จะกระโดนยังไงมันดึงติดกิ่งไม้ ปลาหลุดไปจ้อยพี่น้องเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะเดี๋ยวผมต้องกลับแล้วนะครับจะไปทำธุระที่ในเมืองแล้วก็ วนกลับไปทางปักธงชัยนู่นไปทำธุระหลายๆอย่างอยู่นะ ก็มายิงปลาวันนี้ก็พอได้ปลาป่นอยู่นะฮะนี่นะครับได้2 ตัวนะครับ พอได้ปลาป่นก็มีปลาให้ยิงอยู่เรื่อยๆนะฮะสำหรับหมายนี้ก็มายิงให้มันรู้นะฮะว่ามันมีปลานะฮะ แค่2 ชั่วโมงก็พอได้ตัวนะฮะ เอาไว้วันหน้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่วันนี้ก็ มาสำรวจดู เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง หมายนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับสวัสดีครับ